ณะที่คนอายุยืนขึ้น เพราะงั้นพีระมิดเป็นอย่างนี้ ท่านไม่ต้องเป็นวิศวกรโยธาอย่างผมก็ได้ เป็นไงครับ รอดไหม ไม่มีทาง ทางรอดสำหรับพีระมิดอย่างนี้ สำหรับวิศวกรโยธาของผมหมายความไงไหมฐานรากนี้ต้องแข็งปักเลย ถึงจะเอาแบบนี้อยู่ถูกไหม แล้วฐานรากคืออะไรสำหรับพีระมิดที่มันกลับหัวกลับหางแบบนี้ ก็คือเด็กรุ่นใหม่ ทีมไง ที่อยากจะเล่าให้ฟังว่าสถิติ ที่สภาพัฒน์บอกผม เป็นสูตรสำเร็จเลย บอกว่าไงไหมครับ บอกพี่เอคะ เด็กไทยเกิดมา100 คน จะได้เรียนปริญญาตรีเพียงแค่30 คน ไม่มีโอกาสเลยน้องตอง คนส่วนใหญ่ 30 คนจาก100 คนเท่านั้น เพราะงั้นพีระมิดหายไปยังไงปัจจุบัน นี่คือสูตรของสภาพัฒน์เลย ขณะที่เกาหลี น้องๆรู้ไหมครับ วันนี้เด็กเกาหลีจากมัธยมเข้ามหาวิทยาลัยได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ 100% วันนี้เกาหลีไง ก็สร้างคนออกมาทักษะสูง สร้างทีวีให้เราได้ใช้นะครับ สร้างรถต่อเรือใหญ่ที่สุดในโลก สร้างเทคโนโลยีอวกาศ สร้างยารักษาโรค นี่คือความจริง ว่าทำไมเกิด A wave K wave J wave แล้ววันนี้ถ้าเกิดเด็กไทยเกิดน้อยลงขนาดนี้ ถ้าเกิดเราไม่ขยับ ไม่ผลักดันกระแสความเป็นไทย สนับสนุนคนไทยรุ่นใหม่ สนับสนุนคนไทยให้ได้เรียนรู้เต็มศักยภาพ พี่วินบอก อาจารย์สมภพก็บอกวันนี้ ตลาดแรงงานต้องการคนทักษะสูง โลกต้องการคนทักษะสูง คนทักษะสูงมาจากอะไร มาจากการเรียนหนังสือ คำพูดที่ว่าปริญญาไม่สำคัญ ขอโทษทีนะครับ คนพูดให้ลูกเรียนปริญญาไหมครับ ไม่ต้องมาพูดฮะ ไม่จริง ปริญญายังสำคัญเสมอ ทั่วโลกครับ ถ้าจะหาคนอย่างบิลเกต หรือว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์ก คนพวกนี้เรียนเก่งสุดๆนะครับ เขาลาออกจากฮาร์วาร์ดนะครับ เขาไม่ได้มาถึงแล้วเขาเดินเข้ามาเลยครับ อีลอน มัสก์จบ U of Pennsylvania จบฟิสิกส์นะครับ ปริญญาสำคัญครับ แต่ขณะที่เด็กไทยก็ปริญญาเพียงได้ 30% แล้ววันนี้ TCAS ปีล่าสุด ตีแผ่มาแล้วนะครับว่ามีเด็กไทยสมัครเข้า TCAS 200,000 คน นอก TCAS อีกมากแสนคน 300,000 คน ประเทศไทยจะเหลือไหมครับ จบครับ ปริมาณไม่มีแล้ว บังคับให้คนมีลูกเอาเงินมากองเท่าไหร่ ถึงท่านจะมีล่ะ เพราะงั้นปริมาณจำเป็นครับ ในอนาคตต้องมีโบนัส อาจจะต้องให้ครอบครัวละเป็นล้านแล้วมั้งครับ ให้มีลูก มันอาจจะต้องทำนะครับ อันนี้ผมสนับสนุนนะครับ เพราะปริมาณยังสำคัญ แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าปริมาณยังไม่มา ขาคุณภาพแล้วครับ วันนี้จำเป็นมากนะครับ ต้องผลักเด็กไทยเข้าสู่ระบบการสร้างทักษะระดับสูงในปริญญาตรีให้ได้ 100% ท่านเห็นความสำคัญไหมครับ และวันนี้มันทำได้ เพราะว่ามหาวิทยาลัยวันนี้ท่านไปดูสิครับ ห้องว่างหมดแล้วครับ มหาวิทยาลัยไทยนั้นมีศักยภาพรับเด็กได้ปีละ1 ล้านคน แต่วันนี้มีเด็กวิ่งวิ่งอยู่ 300,000 คน แสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องไปสร้างตึกใหญ่ๆแล้ว แต่วันนี้ลงทุนกับคนที่มีอยู่ ที่จะเข้ามาปีละ 300,000 คน ซึ่งจะน้อยลงทุกวันทุกวัน ผมสนับสนุนให้คนไทยได้เรียนปริญญาตรีฟรีนะครับ เพราะนี่คือการผลักให้ประเทศเนี่ยเกิดคลื่นสำคัญในการเปลี่ยนประเทศไทย แต่เช่นที่ท่านอาจารย์สมภพท่านบอกแล้วว่าโอ้โหมีทักษะเยอะแยะไปหมด จะเรียนที่ไหนล่ะ มหาวิทยาลัย หรือที่คุณวินบอก ว่าวันนี้คนต้องการเรียนเพื่อเพิ่มทักษะเพื่อสร้างรายได้ หรือที่น้องตองบอก น้องตองเห็นโลกมา ประเทศไทยเป็นประเทศสุดท้ายแล้วมั้งครับ ที่ยังมีสายวิทย์สายศิลป์ครับ ซึ่งความสำเร็จของคนวันนี้ มันไม่ใช่สมองข้างใดข้างหนึ่ง มันต้องเก่งทั้งด้านศิลปะ อารมณ์ จินตนาการ แล้วก็ความเป็นวิทยาศาสตร์ ซึ่งมันชนะกันตรงนี้ งาน T-Wave ไทยทีมเทค ง่ายๆครับ มาร่วมกันกระตุกฮะ วันนี้เรากระตุกแบบนี้ มันก็เกิดขึ้นบางๆและหายไป แต่เกิดหลายคนมาร่วมกันกระตุกต่อเนื่องกันเนี่ย มันเกิดเป็นพลังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ร่วมกันเลย แล้วท่านอย่าคิดนะครับว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของรัฐ ไม่ใช่ครับ มันเป็นเรื่องของเราทุกคนเนี่ย เราทุกคนต้องร่วมกันกระตุก ต้องเริ่มให้ความเชื่อมั่นในคนไทยจริงๆ ว่าคนไทยนั้นจริงๆแล้วเก่งไม่แพ้ใครในโลกจริงๆ แล้วการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากพวกเราทุกคนนะครับ ต้องร่วมกันกระตุกเชือกตรงนี้แหละ ทำให้เกิดเป็นกระแส T-Wave ให้เห็นว่าคลื่นลูกใหม่นั้นเป็นคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลง และเป็นคลื่นแห่งความอยู่รอด และเป็นคลื่นนะครับ จากวันนี้ไปที่จะเปลี่ยนประเทศไทยจากประเทศที่ชาติที่ยังมีรายได้ปานกลาง 7,000 US ดอลลาร์เนี่ยเป็นชาติที่พัฒนาแล้วในเจเนอเรชันเราสักทีหนึ่ง อยู่ที่เราทุกคนแล้วครับวันนี้ว่า